มึงออกไปจากบ้านกูเลยนะมึงขโมยเงินกูอีกแล้วใช่ไหมใช่ไหมวันๆเนี่ยมึงเคยคิดจะช่วยกูทำมาหาแดกไหมมีแต่สูบเงินกูเนี่ยกูเนี่ยโง่จริงๆเลยที่คิดว่ามึงอ่ะจะรักแล้วก็ดูแลกูตอนเนี้ยมึงดูแลตัวเองยังไม่รอดเลย ออกไปจากบ้านกูเลยนะ
อะไรวะ เงินเมียก็เงินผัวเหมือนกันป่ะก็แค่เอามาต่อยอดพอได้เงินกลับมาจะได้ใช้ด้วยกันไงไม่ดีหรอ
ดีหาอะไรล่ะอย่างมึงเหรอจะเอาไปต่อยอดอย่างมึงอ่ะเอาก็เอาเข้าบ่อนหรือไม่ก็ไปต่อเหล้าโอ๊ยมึงนี่นะ ออกไปออกไปเลยหน้าผากมึงเนี่ยน่าจะสักคำว่าตอแหลนะมึงออกไปเลยมึงออกไป ออกไปด้วย ออกไป
แล้วจะเสียใจที่ไล่เขา
อืม
แล้วจะเสียใจ
มันน่ามันน่ามึงออกไปเลยออกไปเลย มึงออกไปเลย มึงเอากีตาร์มึงไปด้วย
เออรู้แล้ว
เอาไปให้หมดเลยนะ
โอ๊ยแม่ เบาๆหน่อยได้ปะ ฟังที่ครูสอนไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย
เอาล่ะ งั้นเดี๋ยวเริ่มสอบกันเลยนะ ให้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะ ทำข้อไหนเสร็จปุ๊บ คลิกปุ่มโอเคเลยค่ะ เริ่มโจทย์ข้อแรกเลยนะคะ
เฮ้ย เฮ้ย ทำไมไม่มีอะไรขึ้นมาเลยวะ เฮ้ย ทำไมอะ แม่เน็ตโดนตัด แม่ แม่
โอ๊ย กูได้ยินแล้ว โรงเรียนสมัยนี้นี่มันเป็นยังไงเนี่ย ค่าเทอมก็ไม่ลดแถมค่าเน็ตเพิ่มอีก บ้านกูไม่ได้ผลิตเงินนะจะได้มีพร้อมให้พวกมันตลอดเนี่ย
แล้วนี่แม่ไล่พ่ออีกแล้วเหรอ
เออดิทำไมมึงจะไปตามมันเหรอ
ถ้าพ่อเขาไปจริงๆขึ้นมาแม่ทำไง
อย่างพ่อมึงเนี่ยนะจะไป กูให้เวลามันไม่เกินอาทิตย์หนึ่งอ่ะเดี๋ยวมันก็ซมซานกลับมาเกาะกูแดกเหมือนเดิมละ
ทำนี่แต่งตัวจะไปไหนเนี่ย
ก็ออกไปหาค่าเน็ตให้มึงไง
เราจะกลับมากี่โมง เอ้า อะไรวะ ไม่ทันแก่เลยหูตึงแล้วถามก็ไม่ตอบ
มีสีมีไซส์นะจ๊ะงานเกาหลีจ้าของใหม่เพิ่งลงสวัสดีค่ะดูเลยจ้า ดูเลยจ้ามีสีนะ สองตัวพี่สองแล้วนะมาแล้วมาแล้วของใหม่เพิ่งลงเนี่ยสดๆร้อนๆเลยจับปุ๊บก็คือร้อนมือแล้วสวัสดีจ้าเอาอะไรจ้ามีสีมีไซส์จ้า
อุ้ยแก ตัวนี้น่ารักนะ
ตัวไหนจ้า
ตัวเนี้ยเจ๊
โอ้ยมีสีจ้า
อืม
ลองไหม
อุ้ยนี่ลูกสาวพี่ปะคะน่ารักมากเลยอ่ะ
นี่เหรอจ๊ะ พี่เองจ้าไม่ใช่ลูกสาว สวยใช่ไหม นี่รู้จักหรือเปล่าอ่ะนักร้องอ่ะแอนดี้ทีน่า เพลงว่างอยู่ไงถ้ารู้จักเพลงนะเดี๋ยวพี่ลดราคาให้เลยเพลงเนี้ยว่างอยู่ว่างอยู่อ่ะ
ว่างอยู่ว่างอยู่หรือว่าวายอยู่ ว่าอยู่ น้องเห็นใจว่านี่ไม่รู้จักก็ไม่แปลกหรอกนะเพลงก็เก่าคนร้องก็แก่ ป่านนี้แฟนคลับเข้าโรงไปหมดแล้วมั้ง
อีปูเป้
ฮะ
มึงหุบปากเลยนะกูเกลียดจริงๆเลยไอ้พวกสารแหน่แบบนี้เนี่ยมึงขายยำของมึงอยู่ดีๆทำไมมึงต้องทำให้ลูกค้ากูหายไปด้วยฮะพูดมากมึงอาจใส่ผงชูรสเข้าไปในยำเยอะแค่ไหนเป็นกิโลกิโลแล้วอีนี่
กูถามที่ไหนหลังอะ